สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนา ด้วยกองบัญชาการกองทัพไทย ด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ได้ดำเนินการส่งมอบบ้านพักอาศัยให้กับนางสุรีมโนปราง และนางเฉลาปานแจ่ม ในโครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้ประชาชนผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงออกถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง และบ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ หมู่ สี่ ตำบลตำนาน อำเภอเมือง พัทลุง จังหวัดพัทลุง จบข่าว พันจ่าอากาศเอกหญิง สริปะมลี อ่าน